เลี้ยงตัดเข้ามากฤษฎีฮอนเซียน โยนเข้ามาแหมครึ่งหลังนี่ตำรวจไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับ
ครับผมเรียกว่าตื้อไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่สงขลาก็ยังสู้ครับ
โอ้ยแล้วกระแทกกันเอาแม่ยังยาวไปนิดนึงนะครับเตะทิ้งออกไป ถูกข้ามออกไปนอกถนน
ครับ
ใหญ่เลยนะครับ
ครับต้องไม่รู้ว่ารถมาหรือเปล่า
ชัยยงต้องออกมาสั่งเกมแล้วนะครับ เปลี่ยนลงมาสองคนนี่ทำให้เกมของสงขลาดูวูบวาบขึ้น อ่าแล้วครับมีโอกาสแล้วก็โอ้โห โอ้ยเป็นฟาวล์ของตำรวจด้วยนะครับ
แม่พยายามไปบอกว่าตัวเองโดนฟาวล์เนี่ยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะวิทยวัฒน์โอ้โห แม่ ก้มไปโมงนะครับ
คือเขาก็ไม่ได้วิทยวัฒน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เตะสูงนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนาเนี่ยพุ่งไปหาเท้า
ครับ
แต่ก็ไม่น่าฟาวล์นะครับ อันนาเนี่ยเจ็บฟรีไปแล้ว เป็นฟรีคิกของสงขลานะครับ
แม
เอาละครับถ้าจะได้ประตูตีไข่แตกก็จากลูกนี้แหละครับ
่
มีที่ยืนอยู่กับบอลในณัฐพล จันทสุริวงศ์นะครับหมายเลขสิบแล้วก็หมายเลขยี่สิบสองวิทยวัฒน์เอี่ยมรำ โอ้โหกำแพงให้ สิบเอ็ดคนอยู่ในกรอบเขตโทษหมดเลยนะครับ
ครับ
ไม่มี ใครค้ำอยู่ในแดนหน้าของตำรวจเลย
โอ้โหไปยืนเรียงแถวครบ
แปดเก้าคน ณัฐพลณัฐพลซัดเลยครับแล้วก็แม่โดนแขนด้วยผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรโดนแขนกฤษฎีนะครับกฤษฎีเนี่ยยกมือขึ้นมาบังหน้า ยังบุกต่อครับสงขลา โยกหลอก ลองรัด จังหวะนี้มาที่ริชาร์ด คืนกลับมาตั้งกันที่ชัยรัตน์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ข้ามฟากกลับมาไกลเลยครับมาที่ซัมเซม ซัมเซมเปิดขึ้นมาโดนโหม่งแย่งกันอยู่ ยังได้ครับสงขลาเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็คืนกลับมามานพนะเสียจังหวะไปนิดหนึ่งหักเข้าไปกลางมีโอกาสแล้วครับริชาร์ดริชาร์ดไหลไปชัยรัตน์ยิงลูกนี้ข้ามคานโอ้โห
ว่ามีโอกาสเหมือนกันครับสงขลา นี่ครับจังหวะยิงของไทยรัฐนะครับ โอ้โหเรียกว่าไม่ตรงกรอบครับ ก็พยายามนะครับหาทุกวิธีทางครับสำหรับสงขลาที่จะทำประตูให้ได้ จักรพงศ์ครับ เปิดบอลขึ้นมา ทิ้งมาให้ประสบประสบแย่งมงอยู่บอลอยู่ที่เอกอาทิตย์เอกอาทิตย์เบิ้ลโอ้โหไกลเลยครับแม่ ไปเข้ามือดนเลาะดนเลาะกว้างออกมาเร็วเลยครับ สงขลาก็ต้องเร่งเกมนะครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกที ชัยรัตน์ ชัยรัตน์มองหาเพื่อนครับ อ่าบอลยังไม่ออกครับยังเล่นตอนต่อไปสงขลาเอาบอลขึ้นมาได้ริชาร์ดริชาร์ดวนหนึ่งรอบ บอลมาอยู่ที่ซัมเซม ซัมเซมมาที่ชัยรัตน์ ชัยรัตน์กลับมาที่อิทธิพล อิทธิพล มาที่ซัมเซม กลับไปครั้งหนึ่งเปิดบอลขึ้นมาครับ อยู่ที่ณัฐพลโอ้โหไปทำฟาวล์ครับสำหรับณัฐพล อ่าณัฐพลจันทร์สุริวงศ์ครับไปทำฟาวล์ผู้เล่นหมายเลขสามสองของตำรวจคือดิโอดาตุสอานานครับ นี่ครับ ว่าเปิดบอล ยาวขึ้นไปนะครับแล้วก็นี่ครับไปดันข้างหลังซะก่อนครับ อานนท์ครับ เปิดบอลขึ้นมา ริชาร์ดริชาร์ดออกไปริมเส้นเลยครับ สงขลาก็พยายามทำเกมลุกขึ้นมา อยู่ที่วิทยวัฒน์ วิทยวัฒน์ยังวนอยู่ว่าวิทยวัฒน์แหมโดนกฤษฎีแซะออกไปได้
สิบนาทีสุดท้ายนะครับ ตำรวจก็ยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากลูกที่
น่ะ
มีโชคช่วยทั้งสองประตูนะครับ
ครับ
ในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยเกมของสงขลาดีขึ้นเยอะนะครับมีโอกาสได้ประตูหลายครั้ง แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เปลี่ยนตัวครับสโมสรเพื่อนตำรวจเอาหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ประเวศหอเจริญลงไปเล่นแทน หมายเลข ยี่สิบนะครับฮอนเซียนนิดซิม
เราบอกว่าออสเซียนนี่ วิ่งเยอะครับ เรี่ยวแรงอาจจะหมดไปทำให้เกมลุกนั้น ลดน้อยไปครับต้องเอาตัวสดๆลงไปบี้ ในแดนหน้าครับ มานพครับยังครองบอลอยู่ มานพไหลเข้ากลางให้กับวิชาร์ต อ้าวไปทำฟาวล์อีก
ลงมาจังหวะแรกก็ทำฟาวเลยนะครับ ตั้งไม่ตรงจุดผู้ตัดสินก็ กิติศักดิ์ศรีสังวานนะครับค่อนข้างจะสติ๊กนิดหนึ่ง
อ่าดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับสำหรับทางชัยรัตน์ จะไหวหรือเปล่าเป็นตัวหลักของทีมซะด้วย โอ้ยลูกนี้แม่ โชคดีสกัดไปได้
ยังแย่งกันอยู่ โอ้โหยิงลูกนี้ ยิงจากกลางสนามนี่ลำบากนะครับ จักรพงษ์เรนุมาศ สงขลานี่เป็นไปพวกเป็นประเภทมาเป็นพักๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็มาบุกอุตลุดตึงตังตึงตังแล้วก็เงียบไปแล้วครับ
มา เจ็บแล้วครับ ชัยรัตน์หมัดสิริแม่กัปตันทีมคงไม่ไหวแล้วครับนี่ถอดปลอกแขนออกแล้ว
เป็นแกนหลักด้วยนะครับ
อืม เขาดูแล้วนี่มีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาอยู่ด้วย นี่ครับ ยี่สิบเจ็ดครับไอซัก โอมิวครับ
ไอแซคโอมิล จะลงไปเล่นแทน ชัยรัตน์หมัดสิรินะฮะ
นี่ครับ อ่า ชัยรัตน์นะครับ
โอ้เสียชัยรัตน์ไปนี่ก็เกมแดนกลางนี่ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ชัยรัตน์นี่ก็เป็นคนที่เก็บบอลได้ดี
ครับ
เล่นกันต่อครับสุรัญยูอินตราช มานิดน้อยเวท มานิดเลี้ยงแหวกไปเลยครับ ข้างหน้ามีเอกอาทิตย์ไปถึงเอกอาทิตย์เอกอาทิตย์แตะเข้ามากลาง มาให้กับประเวศหอเจริญเพิ่งลงไปใหม่นะครับประเวศยังได้อยู่พาเข้าไปเองประเวศยังจะไปไปติดนะครับยังคืนได้ครับประเวศ สวยครับ สุรพงศ์มีโอกาสนะครับเอกอาทิตย์เรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ โอ้โห นี่แหละครับฟุตบอล สำคัญตรงนี้ว่าใครจบได้นะครับ
ประตูที่สามของสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจจากหมายเลขยี่สิบสองเอกอาทิตย์สมจิต
อ่านี่ครับดูจังหวะ เอกอาทิตย์หลุดไปโอ้โหเลือกจริงเลยครับลูกนี้
เอกอาทิตย์สมจิต
ไม่พลาดครับสามศูนย์ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ โอ้โหจังหวะจริงของเอกอาทิตย์
และ นะครับสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาก็ มีการเปลี่ยนตัวเอาหมายเลขเจ็ดชัยรัตน์มาตรีออกครับ
เอกอาทิตย์สมจิตนี่เป็นประตูที่เจ็ดนะครับในฤดูกาลนี้
แล้วก็ส่ง หมายเลขยี่สิบเจ็ดไอเซครับลงสนามครับ
โอ้โหจังหวะที่เสียประตูเนี่ยสงขลามีผู้เล่นในสนามสิบคนนะครับเพราะว่า ชัยรัตน์มาสิริเนี่ยเจ็บแล้วก็มิวยังไม่ได้เปลี่ยนตัวลงไป มาทั้งสามประตูของเพื่อนตำรวจเนี่ยมีลูกสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เกิดจากการทำเข้า
ครับ
ทำเกมกันเข้าไปเองนะครับ
ใช่ครับผม
ลูกแรกลูกที่สองเนี่ยโอ้โหมีโชคครับ
โอ้ต้องบอก โชว์ครับลูกแรกนี่สุรพงษ์เรียกว่า เหมือนยิงไกลนะครับ แล้วก็ลูกที่สองนี่ก็เป็นจังหวะกองหลังพลาดนะครับแต่อัดจิมมี่เข้าไป
เซ็งนะครับบุญเลิศเดี่ยวเจริญ โค้ชของสงขลา
แม่นี่เปลี่ยนตัวครบไปแล้วด้วยนะครับสามคนยังมีผู้เล่นบาดเจ็บก็คือ ณัฐธรเพชรมณีครับนอนอยู่ในสนาม แม่ สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าแย่เลยทีเดียว นี่ครับไอแซค มิลนะครับ ผู้นักเตะกาหน้าครับคนนี้ แม่ลงไปนี่คงช่วยอะไรได้ไม่เยอะครับสามศูนย์แล้ว
จังหวะที่จะลงมาทีมเสียประตูพอดีนะครับ